มาสู่ช่วงของคอลัมนิสต์ของเรานะครับ วันนี้เป็นคราวของคุณอุ๋ย บุดด้าเบลสนะครับร่วมด้วยคุณปอนยาคอบเซนจะมาช่วยคุยนะครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยืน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  นี่ ออกทีวีมันต้องแต่งตัวอย่างนี้
<laughs>
นี่ผมไม่เห็นคนใส่เอี้ยมมานานมากแล้วนะ
ครับ
มันเป็นแฟชั่นที่ฮิตตอนผมเป็นเด็ก
อ้อมสุนิสา
ใช่ครับ
เลย ยุคอย่างนั้นอ่ะ
อ้อมสุนิสาบอส
เกิดมาผมจะบอกให้ว่า
ค่ะ
ผมไม่เคยใส่เลยครับ
ผมชอบมากเวลาเจออุ๋ยนะครับในรายการผมจะลุ้นว่าเฮ้ยวันนี้มันจะแต่งมาเป็นอะไรวะบางวันเขาจะมาเป็นแบบเหมือน sportman ใส่เสื้อวอร์มกางเกงวอร์มนะบางวันเหมือนมาเฟียอิตาลี
อ่า ค่ะ เออ ก็แล้วแต่มูดเขา
อันนี้เป็นมาริโอเป็นเกมเก็บเห็ดไป อ้าวมีอะไรมาฝากกันครับ
ครับ วันนี้พูดเรื่องโซเชียลมีเดียครับ
โอ้ยอดนิยม
เพราะว่าคนไทยเนี่ยจากการสำรวจ
ครับ
ล่าสุดเลยนะครับคือคนไทยใช้โซเชียลมีเดียเฉลี่ยแล้ว 11 ชั่วโมงต่อวันครับ
ถ้า 11 ชั่วโมงต่อวันนะฮะท่านผู้ชมเราไปทำงานหรือเราไปเรียนหนังสือเนี่ย8
เขานับรวมพวกโปรแกรมแชทด้วยนะครับ
แปลว่าลูกน้องพนักงานบริษัทของท่านที่เหมือนนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานอยู่หรือนักเรียนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะเรียนหนังสือเนี่ย
ค่ะ
อาจจะอยู่ในเหล่านี้ด้วย
ใช่
แน่นอนครับ
อันนี้ไม่รวมถึงจิตใจที่นึกถึงตอนที่ไม่ได้หยิบด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เพราะจิตมันคิดถึงว่าเอ้ย
ก็นึกอยู่
ใช่ครับ
ยังเหมือนคุยค้างอยู่กับใครอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโรคหนึ่งเลยนะครับเรียกอาการทางจิตเนี่ยเขาเรียก
ค่ะ
monophobia คือ
อืม
อาการกลัวในการขาดโทรศัพท์ครับ
อ
อ๋อ
คือื
ม
เวลาโทรศัพท์แบตหมดจะเป็นกังวลขึ้นมามาก
อ่า
มือไม้สั่นหัวใจเต้นแรง
อ่า
กังวลกลัวติดต่อโลกภายนอกไม่ได้
อ่า
คือโลกโซเชียลอะครับ
อ่า
เออ
คือหลายคนเป็นนะครับเยอะมากต้องทดลองไม่มีโทรศัพท์สัก6ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยยกง่ายๆตอนปฏิบัติธรรมเนี่ยเวลาผมไปเข้าคอร์สเขาจะยึดโทรศัพท์
ครับ
เราต้องไม่ให้ใช้10วันอย่างเงี้ยหลายคนอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ครบ10วันเนี่ย
ผมมีประสบการณ์นี้เลยครับพนักงานบริษัทผมตอนนั้นยังทำบริษัทของตัวเองอยู่
ค่ะ
เฮ้ยเราจะหยุด5วันเพื่อไปเข้าคอร์สแบบที่คุณว่า
อืม
ครับ
เอาสิพี่เฮ้ยดี
ครับ
แต่มียึดโทรศัพท์ห้ามพูดฟังคำสอนนู่นนี่นั่นนั่งสมาธิ พอมีคำว่ายึดโทรศัพท์5วัน มันเขียนใบลากันหมดเลยไอ้นี่ก็ลาไอ้5วันนั้นนะลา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 
อา
หลายคนเลยครับที่ผมชวนไปปฏิบัติธรรมพอเจอข้อนี้เข้าไปหลายคนก็ไม่ไปบอกเลยไม่เอาอีกโรคหนึ่งที่เป็นเนี่ยคือโรคซึมเศร้าหรืออาการเศร้าเนี่ยภาวะ
นี่ล่มเลยนะถึงกับล่มทริป
อา
ซึมเศร้าเนี่ยเกิดจากการใช้โซเชียลมีเดียเยอะเกินพอดีบางคนงงใช้แล้วมันจะเศร้าได้ยังไง
มันได้ติดต่อกับคนอื่นมันจะเศร้าได้ไงอ่ะ
ใช่ หลายๆคนเนี่ย ยิ่งเล่นโซเชียลมีเดียดูชีวิตคนอื่น แล้วยิ่งรู้สึกหดหู่กับชีวิตตัวเองเพราะเกิดการเปรียบเทียบ
อ
คนเขาไปกินหรูอยู่สบายเที่ยวนั่นเที่ยวนี่กินอะไรก็ถ่ายลงโซเชียลหรือหน้าที่การงานหรืออะไรก็แล้วแต่
ื ม
เวลาเปรียบเทียบก็จะมองแล้วชอบจะรู้สึกว่า รุ่นเดียวกันเขาไปถึงไหนกันแล้วทำไมชีวิตเขาดีทำไมชีวิตเราได้แค่นี้ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ลงโซเชียลเขาลงสิ่งเหล่านั้นเพราะว่ามันไม่ใช่ชีวิตปกติเขาอะ
ใช่
อืม
บางคนไปเที่ยวต่างประเทศก็ลง
ฮะ
ไปกินอาหารร้านดีๆก็ลงกินกาแฟแพงๆก็ลงซึ่งเขาลงเพราะอาจจะเพราะเขาตื่นเต้นกับมันมันไม่ใช่สิ่งปกติประจำวันของเขา
ครับ
อืม
หรืออาจจะเป็น
แต่พอเขาลงบ่อยเราก็เลยไปคิดว่าเขาคือปกติเขาคืออย่างนี้
อ
ใช่แล้วก็
ชีวิตช่างดีเหลือเกิน
า
ใช่
อืม
กินก็ดีอยู่ก็ดีเที่ยวก็บ่อย
นั่นเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับอีกเหตุผลหนึ่งหลายๆคนก็มีการสร้างภาพ ในที่นี้มันได้ผลประโยชน์ทั้งในแง่ธุรกิจบางคนสร้างความน่าเชื่อถือ
อืม
ค่ะ
เหมือนหลายๆธุรกิจที่ต้องใช้ของแบรนด์เนมไปถ่ายกับรถแพงๆ
อืม
ถือของแบรนด์เนมถ่ายเ
อา
อืม
พื่อหาเครือข่ายที่จะมาขายสินค้าของตัวเองต่อเพราะ
ทำแบบฉันสิแล้วจะรวยแบบฉัน
ทำแบบฉันแล้วจะรวยแบบฉัน
อืมๆๆๆๆๆ
ซึ่งถ้าคนไม่รู้เท่าทันขาดสติในการใช้โซเชียลมีเดียไปมองแล้วก็มาเผลอเปรียบเทียบกับชีวิตตัวเอง
บางทีเทียบโดยเราไม่รู้ตัวนะ
ใช่โดยที่ไม่รู้ตัวครับก็จะรู้สึกว่ายิ่ง
ใช่
เราช่างต่ำต้อยเสียนี่กระไร
ดูยิ่งหดหู่ ใช่ครับใช่ครับอันนี้มองมุมดีๆของคนอื่นแล้วทำให้มาเปรียบเทียบทำให้รู้สึกเศร้านะครับ
อืม
อีกมุมหนึ่งคือการระบายของเสียลงไปในโซเชียลมีเดียที่คนชอบนั่งด่ากันในคอมเมนต์เนี่ยครับเพราะไม่ต้องรับผิดชอบบางคนใช้ชื่อปลอมหน้าปลอม
อืม
อืม
ก็ใส่กันเต็มที่
คือเราที่เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ไปดูเขาไปฟังเขาไปอ่านเขาก็เหมือนโดดลงไปอยู่ในบ่อขยะ
ใช่
คุณไม่เลอะเป็นไปไม่ได้
ใช่ครับ
จริง
ก็กลายเป็นแบบมีแต่พลังลบๆอะครับที่เข้ามาสู่ตัว
อืม
อืม
โดยไม่รู้ตัว
อืมอืม
จริงอยู่ที่คนบอกว่าโซเชียลมีเดียมีทั้งประโยชน์และโทษเหมือนมีดจะไปฆ่าคนหรือมาทำอาหารให้คนกินก็ได้
ครับ
แต่ยอมรับไหมว่าของเสียเนี่ยมันเยอะมากจริงๆมันอยู่ที่เราเลือกนะอยู่ที่เราเลือกว่าเราจะเสพอะไรเข้าไป
อืม อืม
แต่ถามหน่อยว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ก็ชอบกินอาหาร junk food มากกว่าอาหาร healthy food อยู่แล้วอะ
มันอร่อยกว่า
ใช่ข่าวร้ายก็ขายง่ายกว่าข่าวดีอยู่แล้วอะ
อืม
มันน่าอ่านกว่า
มันน่าอ่านกว่า
อืม
มีวิธีเช็คหรือมีวิธีที่เราจะดูแลตัวเองไหมครับอุ๋ย
เขาบอกว่าลองเช็คดูว่าถ้าเถียงว่าเราเป็นคนไม่ติดโซเชียลมีเดีย
ฉันไม่เป็นอย่างที่พี่อุ๋ยพูดมาหรอกอ่ะ
อะ
ลองไม่ใช้มันสัก6
ทำไง
ชั่วโมง
ได้ก่อนนอนฉันจะวางไว้
<laughs> ไม่นับตอนนอนสิพี่ <laughs> หรือลองไม่ใช้สักวัน
6 ชั่วโมงเองเหรอ
ใช่ครับถ้าอันนี้
น้อยไปป่ะขอสักวันไหม
เรียกว่าติดเลยนะครับถ้า6 ชั่วโมงนี่คืออาการหนักครับคนติด
ผมกลับลองว่าสมมติคุณบอกว่าคุณต้องทำงานหรือคุณต้องเรียนหนังสือต้องอะไรมีภารกิจเสาร์อาทิตย์เอาสักวันใดวันหนึ่งทั้ง
อา
ใช่ครับ
วันทั้งคืน
อา
ได้ไหม 24 ชั่วโมง
ค่ะ
อันนี้นี่เขาหาสำหรับคนที่เรียกว่าติดจริงๆเนี่ยเขาวัดกัน
ใช่ไหมคะ เออ
ลองทดลองดูนะฮะท่านผู้ชมลองดูถ้า6
ประมาณ 6ชั่วโมง
ค่ะ
ชั่วโมงคุณไม่ไหวจริงๆมันจะเป็นไงมันจะ
คือใจ
<laughs> มันจะเป็นยังไงอ่ะ
มันอยู่กับปัจจุบันไม่ได้ครับใจจะนึกมันจะร้อนรนน่ะ
ร้อนรนร้อนรน
ยิ่งเป็นคนที่แบบเสพติดไปแล้วใช้ไปแล้วทั้งเป็นคน แชร์และเป็นคนเสพด้วยยิ่งคนแชร์เนี่ยหลายคนก็แชร์ไปแล้วจะอยากรู้แล้วว่าคนเข้ามากดไลค์กี่คนแล้วนะ
เออ
คนเข้ามาคอมเมนต์กี่คนแล้วเขาจะคอมเมนต์ว่าอะไรบ้าง
หนูก็มีนะอาการนั้นคัน
<laughs>
อยากรู้คือถ้าโพสต์อะไรลงไปปุ๊บเนี่ย โอ้โฮถ้ามัน
สักพักต้องย้อนกลับเข้าไปดูแล้ว
จะต้องไม่สามารถจะถือโทรศัพท์ได้คือหนูคันเลยนะแบบ <tsk> นี่มันกี่ไลก์แล้วอะไร
คุณคิดว่าคุณจะอยู่ใน6ชั่วโมงได้ไหม
อยู่ได้ค่ะแต่ว่า
คิดว่า6ชั่วโมงได้24ไหวไหม
24ไหวคือหนูไปอยู่มาแล้วแบบ5วัน7 วันโดยไม่มีได้แต่
อ๋อโอเค
2-3 ชั่วโมงแรกนี่ทรมานมาก
เฮ้ย
จริงพี่ <chuckles> คืองานหนูอยู่ออนไลน์เลยไงคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ดังนั้น อ๋อ เดี๋ยวเย็นนี้จะมี premiere ที่ YouTube แล้วคนจะเข้ามากี่คน คิด 2 ชั่วโมงเป็นหนักมากค่ะ
เหรอ
แต่พอผ่านไปได้แล้วมันก็จะเริ่ม
อ่ะ
คือถ้าเป็นงานเข้าใจ
ง่ายขึ้น
คือปอนกำลังจะบอกว่ามันจริงๆอ่ะทำได้แต่ต้องสู้กับมันหน่อย
ได้นะ
ใช่ค่ะ
ใช่
สมมติเป็นหนักอย่างที่คุณพูด
ครับ
ผมทนไม่ได้6 ชั่วโมงคุณมีคำแนะนำอะไรต่อ
โอ้โหถ้าทนไม่ได้6 ชั่วโมงผมว่าอันเนี้ยต้องจำกัดเวลาเล่นละเป็นหนึ่งในวิธีแก้นะครับคือจำกัดเวลาว่าวันหนึ่งคุณจะเล่นกี่ชั่วโมงคุณเล่นไปเลยแต่หมดเวลาให้หยุด
โห ยากเนาะเหมือน
ค่ะ
สมมติ
เอาปลาไปให้แมว
อย่างสมมติ
แล้วบอกว่ากินครึ่งตัวนะลูก
<laughs>
<laughs> แล้วหยุดนะกินครึ่งตัวแล้วหยุดนะลูก
แต่ว่าน่าสนใจนะคะ เพราะว่าปี 2018 เนี่ย Dictionary Oxford เนี่ยเซตคำสำหรับปี 2018 ขึ้นมา ว่าคำไหนอธิบายปี 2018 ได้ดีที่สุด แล้วคำนั้นคือคำว่า toxic คือเป็นพิษ
เหรอ เหรอ
คือสมัยก่อน toxic เนี่ยใช้อธิบายสารเคมี
ครับ
แต่พอปี 2018 เริ่มใช้อธิบายข้อมูล ข้อมูลนี้เป็นพิษ ข้อมูลเป็น toxic คนเป็น toxic สิ่งแวดล้อม toxic เสียง toxic ภาพ toxic นั่นก็เลยกลายเป็นคำของปีที่แล้วค่ะ
เป็นสิ่งที่เราต้องระวังเพราะคุณกำลังตกอยู่กลาง
ใช่
toxic
ใช่ค่ะ
แล้วคุณกำลังเชื่อมต่อให้ toxic วิ่งเข้าหาคุณ
ใช่
ในทุกๆกลไก
แล้วเป็นคนสร้าง
ใช่
toxic ด้วย ผมงงมากที่ มันบอกว่าเป็น
เนี่ยคุณยังใช้อยู่เลยอ่ะตัวคุณอ่ะ
ไม่ใช่ครับผมหาข้อมูลเขาบอกเขาเรียกว่า smart
นี่พี่อุ๋ยดูสิคะเนี่ย ไม่ toxic
เขาเรียกว่า smartphone face ครับ
ครับ
คือ หนังแก้มจะห้อยตกมุมปากลงมา คือเหมือนกับ
อ๋อ เพราะเราต้องก้ม
ใช่ครับก้มน้ำหนักที่กดจากคอแล้วลงไว้ที่กล้ามเนื้อตรง มุมปากเนี่ยทำให้แบบ เหมือนหน้าแก่ลงอ่ะว่าง่ายๆอ่ะ
มี งอมนี่คือความงอม
นี่แสดงว่าผมใช้มาเยอะดิ
<laughs> โหพี่ใช้วันละ20 ชั่วโมงแน่
<chuckles> หน้า baby boomer จะเป็นอย่างนั้นละค่ะพี่
โอเคฝากบอกท่านผู้ชมนะครับบางทีเราใช้บางอย่างตลอดทุกวันโดยเราไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีพิษ
ครับ ครับ
เฮ้ยมันทำลายสุขภาพทั้งกายและจิตใจ
อืม ค่ะ
ต้องมีการถอยกลับมาหาสมดุลตรงกลางให้ได้ข้าวขาหมูดีจังเลยกินทุกวันกินเยอะๆ
ครับ
ก็เป็นอันตราย
ครับ
อะไรไม่มีอะไรที่ทุกวันเยอะๆแล้วดีอย่างเดียว
อืม
ครับ
วิ่งออกกำลังกายดีคุณลองวิ่งทั้งวันไม่ทำอะไรวิ่งทุกวันทั้งวัน ขาคุณก็พัง
เกินไปไหม
ทุกอย่างต้องหาตรงกลางให้ได้นะครับขอบคุณพี่
ครับใช่ครับ
ค่ะ
อุ๋ยมากนะครับ
ขอบคุณคร
ชอบัเสื้อคราวหน้าขอให้เด็ดกว่านี้อีก
บ <laughs> พี่อยากผมเหนื่อยพี่
นะครับ <laughs> ขอบคุณพี่อุ๋ยขอบคุณพี่ปอน
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
หมดเวลารายการเจาะใจแล้วนะครับลองปิดโทรศัพท์แล้วเข้านอนพรุ่งนี้ค่อยเปิดมาใหม่แล้วก็ไม่ต้องรีบเล่นมันมากนะครับไปคุยกับคนในครอบครัวกับเพื่อนกับอะไรกันบ้างเจอหน้ากันบ้างนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ผมทำงานเป็นคนส่งอาหารเดลิเวอรี่
อ่า
ในสถานที่แห่งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ต้องไปส่งอาหารให้เณรตอน4 ทุ่ม ผมจะบาปไหมครับ
บาปหรือไม่บาปอยู่ที่เจตนาครับ
ถ้าอาพาธอยู่
ป่วยถ้าอาพาธกินได้
จำเป็นต้อง
จำเป็นต้องฉันใช่ครับ
ฉันยา ต้องเป็นยาหลังอาหารก็ต้องกินอาหาร
ใช่ครับ
แต่ก็ต้องกินอาหารนิ่มๆไหมคะไม่ใช่พิซซ่า
ใช่ครับ
คือผมมองว่าไม่บาปเพราะมันเป็นภารกิจของคุณ
ใช่ครับ
คุณรับเงินเดือนเขาจ้างคุณไปส่งมันไม่ใช่เรื่องว่าคุณอยากทำหรือคุณไม่อยากทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับครับ
บาปไม่บาปอยู่ที่เณร
ใช่ครับ
ใช่ใช่